รถตี เดี๋ยวไปเอาคลิปตรงนี้ก่อนเนี่ยปู่ปฏิจิตรสวน ไปดูหมอก
อัพโหลดก่อน
โอ้ น้ำหมอกทะเลเนาะ งามก็เด้อ แม่นผู้ใดน่ะนะ
วีออส
บอกสิ เออ หนาวหมอกเมืองเหนือเพื่อสาวเมืองใต้
ห้ามพลาดตั้งกล้องไว้ตลอดเวลา
เออใช่
ยายลองบอก
เออ อ่า โอเค
อ๋อคือมีเพราะว่ายายลองบอก
วันนี้โดนสี่
วันนี้นะ
เดี๋ยวจะมาใหม่ โดนสี่คน
ยัง
มาเอาอีก
อ๋อเฉพาะ เอฟ ซี ส่งมาคอยว่ามาดามลาพูดพูดเมื่อคืน อันเฉลยอะไรอ่ะว่ามันว่านะ
โอนตินแก้วหนึ่งค่ะ ไม่ได้กินนมมา
ด่วนห้ามพลาดตั้งกล้องไว้ตลอดเวลา
ยายลองบอก ยายลองบอกบอก
อืมลงเลยได้
ค่อยระบอกแบบเลยวะ
ค่อยเอาเลยเด้อยายลองบอกมา
ยายลองบอก ตายแล้วเขาจะถล่มช่องค่อยแล้ว โอ้
ตั้งกล้องไว้ตลอดเวลา เอาโอนกินไฮโลแทนได้ไหมเวน
โอ้ยเจ็ด ส่งกาแฟมากินแน่
เอาหนังหนังหนังค่อยเธอกินก็ได้เดี๋ยวนี้
ตะดาวใช่ไหมตะดาวได้เนอตาย
หนังค่อยเราส่งเขากินหนึ่ง
นาง ป้าขี้ทีเทเนาะบ่ชงกาแฟให้นางเอกกินเด้อ แล้วอย่ามาเอารูปคอยเด้อ
สีแดงบ่
สีเขียวมา
เอาสีแดงหรือสีเขียว
เอาไหมแก้วหนึ่งยายลอง
ฮะ
เช้าเช้า
อืมเอาดูแล้วเฮ้ย
เอาอยู่อ่ะ
เบอร์ดี้มีไหม
มี
เอาเบอร์ดี้เลยแรงดี
เบอร์รี่แรงเหรอ
อืม
อ้าว ที่เราไม่เคยกินกาแฟมองแกะก็ไม่เห็น
อืม จากมีดไปชิเลยจ้ะ
โอ้อีเมล อีเมลมาแม่เพชรตื่นแล้วบอกโอ้ตื่นแต่หึงแล้วอันนี้
ที่เราไม่ได้เห็นว่าดังแกะ กันไก่ก็เห็น
ตื่นนะตื่นแต่หึงแล้วแม่เอ็ดสะอาดนั้นสะอาดนี้
เอาหนังนะเอาคลิปค่อยก็มีเท่าในโลก
เอา
ก็ยังมีวอลคอนเทนต์อยู่
โอ้ยอีนายนี่ อีนายว้าวได้เลย มันว้าวแล้ว
เหลืออีสองหนึ่งอีสองหนึ่ง
ค่อยบัดบอลเนี่ยเลยวะมึง
ด่วน สายด่วนเลย
สายด่วนก็แมงกุจีสิคะ
<laughs> ยายกัน
ด่วนเลยวะ
ด่วนบขส ติดเครื่องสรอจากหนุ่มอุบล
เออ ไปเอาอีกไหม
อุ้ยไอ้ตายมันจะไปรู้เรื่องอะไรนอนกลนตืดๆเลย
มันไปกรีดยางบ่
เขาจับคนไปยังไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวขอ ขอสต็อปก่อนเนาะ
มีใครจับใคร
มาเช็ด
ครับ
ลำกี่คน ใครมั่ง
แม่แม่อยากล่ำกัน แม่อยากล่ำเวลากับลูกอ่ะ
บ่ได้อยากลำแล้วอยากถ่ายคลิปเอาเนาะ
เอามาขึ้นบ่มาถ่าย
โอ้ยเมื่อคืนนี่บ่มาถ่ายแล้ว
เพิ่นสอบล่ำยังเมื่อกี้เนี่ย
แป๊กบ่ายเลยลูก
ค่ำเข้าบ้านแล้วไม่ได้ออกมาเด้อกลางค่ำกลางคืนเดี๋ยวเขาสิเอาค้อนเปาะหัว
มันเหตุการณ์ตื่นเต้นตลอดเวลาเต้
เออ ช่วงนี้ยายจำลองห้ามออกกลางคืนเขาว่ายิ่งขอหามันไส้เพราะสวยเกินเขาบอก
บ่ บ่ว่าบ่หยังดอก ที่ข่อยบางเทื่อข่อยก็บ่ค่อยอยากออกมานั่นดอก
เอออย่าออกไปกลางค่ำกลางคืนเดี๋ยวมันจะอันนี้อยู่
ไม่จำเป็นไม่ต้องออกมา
มัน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 บ่แม่น
ฮะ
ฮัลโหลเบิ่งหน้าบ้านลุง
ออกมาเห็นอย่าง
กล้องกับโบแพ้เนาะ หมามามัน
มามันก็
ได้ยินก็เฮ็ดเป็นบ่ได้ยิน
ยังเห็นเฮ้ย
หมามาก็บ่มีหยังหรอก
น่า
โอ้แม่นอันตื่นขึ้นมานี่ก็บ่มีหยังเด้เมื่อคืนนี่ก็ ก็มีก็เสียงตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่แถวนั้นไปเบิ่งตอนอันนั้น
ตุ๊บตับตุ๊บตับเขาเฮ็ดอีหยังฮะ
อัน เบาเบาเบาต่อยเบาต่อยกับอัน ต้นฮักกันอยู่เถียงนาเออ
เออใช่
แล้วก็มีจอดรถจอดอยู่หัวโค้งพูนน่ะ ตอนเที่ยงคืนเปิดไฟไว้
แม่นรถบักอันสามสิบสี่นั่นบ่บักจานสามสี่นั่น
จากเรื่อง
นั่นอยู่ สามสี่ เขามาเด้เมื่อคืน
เฮ้ยหรือมันไปนอนเฝ้าแต่มุกดาหารพอเด้อ
แต่งตัวไปใส่
ล้างหน้า ล้างหน้าล้างตาอาบน้ำเราบ่ลูกเอ้ย
อาบแล้วพาลุงเพิ่นพาไปฟ้อน จากตอนใดลุงเพิ่นคือน้ำก็บ่ได้สีฟัน
แปดโมง
เก้าโมงเริ่มเริ่มเก้าโมง
เยอะ
โอ้ สงสัยไม่ได้ลำหรอกตอนเก้าโมง บงจิตมันก็จะมาถ่ายรูปเอา
คลิปเด้ มา
โยงผมยายนะคะ
ขอเอาค่ะ
เราเดี๋ยวเปลี่ยนเสมอยาสีนึงละสีนึง
อ้าวถุงขยะใช่ปะ
อุ้ย
อยู่หันแล้วถุงขยะอะไร
ครับกินไม่เสร็จ
เขาคือซุ่มหลายแถเบิ้ง ยูทูบเบอร์เฝ้าหน้าบ้านลุงพลค่ะ ดู มากไปหรือเปล่าคะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดจับตะไคร้ให้ยายค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย